นายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2561 ของโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคล โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหล่มสัก คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหล่มสัก คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคล ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมพรรษาครบ 86 พรรษา โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมงคลจึงพร้อมใจกันจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 และเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักในเรื่องความกตัญญูกตเวที ต่อแม่ผู้ให้กำเนิดที่อุ้มชูเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี นอกจากนี้เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักหน้าที่ของลูกที่ดี และนำเอาสิ่งที่ดีงามไปใช้ปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ รวมทั้งเป็นการสร้างความรักความผูกพันอันดี ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองนักเรียน โดยกิจกรรมในวันแม่ นอกจากจะมีการแสดงความรักต่อแม่แล้ว ยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน อีกจำนวน 136 ทุน เป็นเงิน 89,000 บาทอีกด้วย